วัฒนธรรมจังหวัดปัตตานี จัดการแข่งขันเรือยอกองพสกนิกรรอบอ่าวปัตตานี สืบสานอนุรักษ์ประเพณีวิถีพื้นบ้าน เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2560 ที่บริเวณริมคลองยามู ตำบลยามู อำเภอยะหริ่ง จังหวัดปัตตานี นายอดุลหมีเสน นายอำเภอยะหริ่ง เป็นประธานในพิธีเปิดการจัดการแข่งขันเรือยอกองพสกนิกรรอบอ่าวปัตตานี ประจำปี 2560
ค่ะนั่นแหละคือสัญญาณพิธีเปิดนะคะ
มีนางศศิเพ็ญละไม้พันธ์ วัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีกล่าวรายงาน พร้อมด้วยส่วนราชการ ผู้เข้าแข่งขัน เยาวชน และประชาชนในพื้นที่อำเภอเมือง และอำเภอยะหริ่งเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง โดยการแข่งขันในครั้งนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 25-26 กุมภาพันธ์ 2560 ซึ่งกิจกรรมประกอบด้วย การแข่งขันเรือยอกองทีมเยาวชน และประชาชน รวม 18 ทีม การแข่งขันหมากฮอสชิงแชมป์ 5 จังหวัดชายแดนใต้ จำนวน 100 คน นางศศิเพ็ญละไม้พันธ์ วัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีกล่าวว่า สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดปัตตานีได้รับมอบหมายให้รับผิดชอบโครงการจัดทำกิจกรรมพหุวัฒนธรรมรอบอ่าวปัตตานี ตามยุทธศาสตร์ส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนาคุณภาพชีวิตพสกนิกรรอบอ่าวปัตตานีสู่สันติสุข โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรัก ความสามัคคีของคนในชุมชนรอบอ่าวปัตตานี โดยใช้พหุวัฒนธรรม ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน สืบสาน อนุรักษ์ประเพณี วัฒนธรรม และภูมิปัญญาท้องถิ่นในพื้นที่รอบอ่าวปัตตานี ให้คงอยู่อย่างยั่งยืนสืบไป อลิสาดาโอถ่ายภาพ วริศราศรีวัฒน์ ข่าวภาคใต้ชายแดน รายงาน
ไปแล้วนะคะ
สูสีนะครับคู่นี้
พวกเข้าเส้นชัยก็คือ
เราก่อน
สีส้มตะลุกเทค่ะ